ต้องขอต้อนรับอธิบดีกรมสรรพากร คณะผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีจากทางกรมสรรพากรทุกท่าน และน้องๆ RD Camp Season 5 ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีธนุศักดิ์เล็กอุทัยกล่าวต้อนรับน้องๆนิสิตนักศึกษา โครงการค่ายภาษีสนุกปิดปีกความคิดขอกราบเรียนเชิญครับ
สิ่งที่กรมสรรพากร ได้จัดการจัดงานในวันนี้นั้น จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับตัวน้องๆทั้งหลาย ผมขอถือโอกาสเปิดค่ายภาษีสนุก ปิดปีกความคิด RD Camp ซีซั่น 5 มาณโอกาสนี้ครับ
เติมน้ำมันถามว่าเติมน้ำมันแวะปั๊มอะไร หน่วยไหนเกี่ยวข้องสรรพากรเกี่ยวข้อง แน่นอนชัดเจนคือภาษีอะไร มูลค่าเพิ่มขอบคุณมากเอาล่ะพวกเราพื้นฐานดีมากกลุ่มที่หนึ่งของเงินได้พึงประเมินประเภทแรกก่อนมันคืออะไร ประเภทที่สามคือ ค่าลิขสิทธิ์ถูกใจมากสั้นๆง่ายๆนะครับเยี่ยม
เห็นไหมนี่เห็นไหมเราก็ต้องมีการให้พลังนะคะมีการมอบพลังส่งพลังแล้วก็ให้พลังโอ้โหพี่เฮ้ยอยู่มาตั้ง40 กว่าปีเพิ่งรู้ว่าเรานี่เป็นคนพิเศษยอดเยี่ยมและไม่ธรรมดา คลาสนี้เขาบอกให้เราต้องเสียภาษีอะตลกป่ะ พี่ว่าตลกไหม เคยคิดว่าตลกใช่ไหมก่อนมาใช่ไหมก่อนมาคิดว่าตลกใช่ไหมแล้วก็เลยถามเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องมีแบบนี้ด้วยอ้าวเพราะนี่คือความรับผิดชอบนะคะของเราต่อสังคม
มาตรการค่ะว่ายังไงโยมสรรพากรค่ะ อาตมาไม่มีปัญหาในการให้ภาษีอาตมาไม่ใช่คำว่าเสียนะอาตมาชอบคำว่าให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดถ้าให้จะไม่อดถึงหมดมันก็จะมาการให้ภาษีไปพัฒนาประเทศถือว่าเป็นหน้าที่ของเราเราก็อยู่บนผืนแผ่นดินไทยมาตอนนี้มีใครบ้างก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันค่ะเอางี้แล้วกันอาตมาแนะนำถ้าอาตมาต้องให้ภาษีนะอาจารย์พยอมอาจารย์บอกไว้ใช่ไหมเมธี ก็ควรจะต้องให้ด้วย นี่นึกไม่ถึงเลยนะคะเดี๋ยวจัดให้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
ถ่ายละครหนึ่งเรื่อง สมมุติว่าโดนัทรับเงินสมมุตินะ1 ล้านบาท แต่ว่าบางเรื่องหรืออาจจะเป็นเรื่องนั้นโดนัทอาจจะต้องทำงานถึง8 เดือน1 ล้านหาร7เฉลี่ยเป็นต่อเดือนเท่าไหร่ เราก็รู้สึกว่าเอาล่ะฉันจ่ายแต่ฉันขอจ่ายให้มันแบบ ให้ฉันไม่รู้สึกว่า ให้ไม่น้อยใจมากอะนึกออกไหมคะแต่คือโดนัทก็เนี่ยซื้อกองทุนบริจาคโรงเรียนแล้วในส่วนที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่าย
คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยใช้สมองซีกซ้ายใช่ไหมครับ เราก็จะบังคับให้สมองซีกที่ไม่ค่อยถูกใช้เนี่ย ใช้ ด้วยการทำสิ่งต่อไปนี้ครับ
1 2 3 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 1 2 3.
เร็วขึ้นอีก ทำก่อนนอนกับตื่นนอนนะครับ
แล้วก็ทำเป็น พัดลมลมพัดปลิวไป
ภาษี
<laughs>
ว่า อยากเล่นเกม
คืออย่างนี้จริงๆแล้วชีวิตพี่เนี่ยไม่ได้อยากเป็น ผู้กำกับโฆษณาชีวิตเราอยากเป็นช่างภาพแต่คนที่สร้างภาพจริงแบบที่ตะกี้อาจได้ยินคือ ไม่ใช่ตากล้องด้วยมันคือคนตัดต่อ คนตัดต่อมีสิทธิ์เลือกเขาไม่เอาเทค18ของเราเขาอาจจะเอาเทค15ก็ได้ มันสิทธิของคนตัดต่อจริงว่ะ
งั้นเดี๋ยวลงไปถ่ายก่อนก็ได้มั้ง
โคตรเครียดเลยอะ
ชาร์จเอาใหม่ พ่อถือผิด
สนุกมากเลยครับ
งานนี้เกิดอนันตาชิดซ้าย แว่นตกอ่ะแล้วเขามองอะไรไม่เห็นแต่ หยิบแว่นช่วยเข้าไป
เจ้าหน้าที่ทุกระดับไปเรียนรู้ไปศึกษาหาความรู้ เป็น learning person แล้วพัฒนาให้เป็น learning organization และการที่ไปเรียนรู้ก็ไม่ใช่เรียนรู้แล้วจบ กลับมาก็ต้องมาบรีฟมาสรุป
ขอเสียงน้องๆนิดนึงว่ามีความสุขไหม ถ้าสุข พี่ขอให้รู้จักคำว่าให้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แล้วจะไม่มีคำว่าเสีย
ค่ะกฎกติกาง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ น้องๆทุกคนจะต้องรักษาเวลาด้วย เพราะว่าเวลาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการให้คะแนนด้วยนะคะ น้องๆมีเวลาในการ present ผลงานทั้งหมด 8 นาทีด้วยกันค่ะ
แนวคิดนะคะที่น้องจะพยายามสื่อออกมานะคะก็ขอชมว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะได้ร่วมกันสร้างผลงานนะคะได้ระดมความคิดที่จะสร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของการที่จะถ่ายทอดในเรื่องของการสร้างความสมัครใจในการเสียภาษีนะคะ
รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีม RD 6 ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม RD 6 ด้วยนะคะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ RD 11 ค่ะ จากทีมชนะเลิศ ได้แก่ทีม ทีมอะไรจ้า RD อะไร RD 5 ค่ะ น้องๆก็จะได้รับเงินสนับสนุนการศึกษานะคะ 50,000 บาทนะคะ และได้รับโล่รางวัลนะคะ